สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโควิดวันนี้ติดเชื้อ 1.4 หมื่นรายติดต่อวันที่ 2 แล้วผู้เสียชีวิตยังพุ่ง 119 รายวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ 14,260 รายจำแนกเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 13,605 รายและผู้ติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขังจำนวน 655 รายยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้จำนวน 467,707 รายสำหรับผู้ป่วยหายกลับบ้านจำนวน 7,637 รายส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มอีกจำนวน 119 รายรวมยอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงถึง 3,836 รายส่วนผู้เสียชีวิตรวมนับตั้งแต่มีการระบาดอยู่ที่จำนวน 3,930 รายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ